สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้ครูนิดจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้ครูนิดจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องคำคล้องจองค่ะ เอคำว่าคล้องจองมันเป็นยังไงนะ ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะ สำหรับคำคล้องจองนะคะ แบ่งออกเป็นสองลักษณะก็คือแบบที่หนึ่งเป็นคำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ และลักษณะที่สองก็คือคำคล้องจองที่มีตัวสะกดด้วย เอาล่ะ เราลองไปดูตัวอย่างกันค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะคำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ จะมีเสียงสระเดียวกัน เช่นคำว่าตาใช่ไหมคะ เป็นเสียงสระอา ดังนั้นเสียงที่คล้องจองกับคำว่าตา ก็จะผสมด้วยสระอาเสียงเดียวกัน เช่น ตา หา กา มา ยา นา สา พูดง่ายๆคือสระเอาไว้เหมือนเดิม เปลี่ยนแค่พยัญชนะต้นนะคะ ก็จะเป็นคำคล้องจองแบบไม่มีตัวสะกดค่ะ ต่อไปมาดูค่ะคำว่าใจ คำที่คล้องจองกับคำว่าใจก็คือไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ เป็นเสียงสระไอ จะเป็นสระไอไม้ม้วนหรือไม้มาลายก็ได้ จะใส่วรรณยุกต์เอกหรือวรรณยุกต์โทก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่ต้องเหมือนกันนั่นก็คือสระค่ะ คำคล้องจองของคำว่าใจยกตัวอย่างเช่น ใส ไป ไห ไว ไร่ ใช้นะคะ นี่คือตัวอย่างค่ะ เอาไปดูเพิ่มเติมอีกเพื่อให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังคงอยู่ที่คำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกดจำไว้นะคะ เมื่อไม่มีตัวสะกดคำคล้องจองจะต้องยึดมีเสียงสระเสียงเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างคำว่าโตค่ะ ก็จะคล้องจองกับคำว่า โม โห โค โจ เห็นไหมคะ จะมีวรรณยุกต์ก็ได้หรือไม่มีก็ได้ค่ะ แต่ขอให้มีเสียงสระเสียงเดียวกันค่ะ ต่อไปคำว่าเธอนะคะ ไม่มีตัวสะกดค่ะ สิ่งที่ต้องเหมือนกันคือเสียงสระเออนะคะคำว่าเธอคล้องจองกับคำว่า เจอ เผลอ เรอ เมอ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกด ยึดให้มีเสียงสระเดียวกันง่ายๆนะคะ เอาล่ะ เราลองไปดูแบบที่สองกันค่ะคำคล้องจองที่มีตัวสะกด จะต้องมีเสียงสระเดียวกัน และเสียงตัวสะกดเสียงเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นคำว่าจานนะคะ จานเป็นเสียงสระอา มีเสียงนอหนูสะกดนั่นเอง หรือแม่กลสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่คล้องจองกับคำว่าจานก็เป็นเสียงสระอานนั่นเอง สังเกตตัวแดงๆนะอ่ะคำว่าจานคล้องจองกับคำว่า งาน สาร บ้าน เห็นไหมคะ ใส่วรรณยุกต์ก็ได้ วาน อันนี้รอจุฬาอยู่ในแม่กลเหมือนกันนะคะ หาร อ่านซ้ำอีกครั้งค่ะ สังเกตนะ จะมีเสียงสระและเสียงตัวสะกดเสียงเดียวกัน คำที่คล้องจองกับจาน ได้แก่งาน สาร บ้าน วาน หาร ต่อไปคำที่คล้องจองกับคำว่าทอง คำว่าทองคือเสียงสระอมีงองูสะกดนะคะ ดังนั้นเสียงที่คล้องจองกับคำว่าทอง จะได้แก่คำว่า จอง ของ มอง ร้อง ท่องนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆขาเรามาดูคำคล้องจองที่มีสองพยางค์กันบ้างนะคะ วิธีการก็คือ ถ้าพยางค์หลังของคำลงท้ายด้วยเสียงใด พยางค์แรกของคำถัดไปจะต้องเป็นเสียงเดียวกันอ่ะเด็กๆดูนะคะ คำแรกคำว่าตาสี ลงท้ายด้วยคำว่าสีค่ะ เพราะฉะนั้นมีตัวสะกดไหมคะคำว่าสี ไม่มีตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูที่เสียงสระค่ะ เสียงสระอี ลงท้ายด้วยสระอีขึ้นต้นถัดไปก็ต้องเป็นเสียงสระอีนะคะ สีกับตี เห็นไหมคะ คล้องจองกัน ตาสี ตีงู ต่อไปลงท้ายด้วยคำว่างู เสียงสระอู ลงท้ายด้วยเสียงเสียงใดขึ้นต้นต่อไปด้วยเสียงเสียงนั้น คำว่างูไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ เป็นเสียงสระอู งูก็คล้องจองกับคำว่าดูนะคะอ่ะเด็กๆลองอ่านดูนะ มันจะเหมือนกบกระโดดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตาสี ตีงู ดูกา เห็นไหมคะ ต่อไปเรามาดูคำต่อไปค่ะ ไปเที่ยว ลงท้ายด้วยเสียงสระเอียวอแหวนนะคะ ไปเที่ยว เที่ยวคล้องจองกับคำว่าเขียว ลงท้ายด้วยเสียงเสียงใดขึ้นต้นต่อไปด้วยเสียงเสียงนั้น เห็นไหมคะ เที่ยว เขียว เป็นเสียงสระเอียวอแหวนสะกดเหมือนกันนะคะ ไปเที่ยว เขียวสด อ่ะ ลงท้ายด้วยคำว่าสด เป็นเสียงสระโอดอเด็กสะกดนะคะ คำว่าสด ลงท้ายด้วยคำว่าสด ก็จะไปคล้องจองกับคำแรกของคำถัดไปก็คือหดนั่นเองนะคะ เขียวสด หดหู่ นี่คือตัวอย่างของคำคล้องจองนะคะ ต่อไปเด็กๆมาทำความเข้าใจสรุปความเข้าใจเรื่องคำคล้องจองนะคะหนึ่งเลย คำคล้องจองก็คือจะมีเสียงสระเหมือนกันนะคะสอง มีเสียงตัวสะกดมาตราเดียวกันค่ะ และแต่ว่าสองอย่างเหมือนกันใช่ไหมคะ ทั้งเสียงสระและเสียงตัวสะกดต้องมีเสียงเดียวกัน แต่พยัญชนะต้นหรือวรรณยุกต์แตกต่างกันได้นะคะ เอาละเราลองมาทดสอบกันดูนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำที่มีเสียงคล้องจองกัน นำไปเขียนในช่องว่างนะคะอ่ะมีคำว่าหนัก ลาบ ทิศ สัก เชี่ยว ผลิต ผจญ กราบ หล่น เหนียว เอาล่ะ ครูนิดจะเริ่มจากคำว่าหนักนะคะ เด็กๆคะคำว่าหนักเป็นเสียงสระอะไรคะ หอนออะกอหนัก เป็นเสียงสระอะมีกอไก่สะกดนะคะ เอ คำไหนออกเสียงคล้องจองกับคำว่าหนักคะ เยี่ยมมากค่ะ คำว่าสักนั่นเอง เด็กๆลองอ่านนะ หนัก สัก หนัก สัก เห็นไหมคะ เป็นเสียงสระอะมีกอไก่สะกดเหมือนกัน คำคล้องจองคือสระเสียงเดียวกัน ตัวสะกดมาตราเดียวกันนะคะ ต่อไปมาดูคำว่าลาบค่ะ คำว่าลาบคือเสียงสระอา แม่กบสะกดนะคะ ลาบ จะคล้องจองกับไหนคะ เห็นสระไหมคะ และต้องเป็นตัวสะกดเดียวกันด้วยนะ เยี่ยมมากค่ะ ลาบคล้องจองกับคำว่ากราบ แล้วก็มาเขียนนะคะ ลาบกราบ เห็นไหมคะ เสียงสระอา แม่กบสะกดนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าทิศ ทออิสอทิศ เป็นเสียงสระอิแม่กดนะคะ เอ อันไหนเป็นเสียงสระอิแม่กด เห็นแล้วเยี่ยมมากค่ะ คำว่าผลิตนั่นเอง ทิศ ผลิตนะคะ คู่กันเป็นคำคล้องจองค่ะ คำต่อไปค่ะ คำว่าเชี่ยว เชี่ยวเป็นเสียงสระเอีย มีวอแหวนสะกดนะคะ หาซิคำไหนคล้องจองกับคำว่าเชี่ยว เก่งมากค่ะ อยู่ใกล้ๆกันเลย คำว่าเหนียวนะคะ เพราะใช้เสียงสระเอียมีวอแหวนสะกดเหมือนกัน เชี่ยว เหนียว ต่อไปมาดูค่ะ คำว่าผจญนะคะ ผจญเป็นเสียงสระโอลงท้ายใช่ไหมคะ สระโอ ตามด้วยมาตราตัวสะกดแม่กลนะคะ ผจญ สอดคล้องจองกับคำว่าหล่นนะคะ ผจญกับหล่น โอเคค่ะ นี่คือคำคล้องจองนะคะ ต่อไปเด็กๆขามาช่วยครูนิดเขียนคำที่มีเสียงคล้องจองกับคำที่กำหนดให้หน่อยนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างค่ะ คำแรก ตัวหนังสือสีแดงนี้คือคำที่ครูนิดกำหนดให้นะคะ เด็กๆจะต้องหาคำที่มันคล้องจองกันกับคำที่กำหนดให้สีแดงๆนี้ ดูค่ะ คำแรกคำว่ามือนะคะ มือไม่มีตัวสะกดนะ เป็นเสียงสระอือ เพราะฉะนั้นก็จะคล้องจองกับคำว่า ถือ สือ รือ มือ ดื้อ นะคะ ยึดสระนะ ต่อไปคำว่าขาวค่ะ สังเกตนะ เป็นเสียงสระอา มีวอแหวนสะกด ถ้ามีตัวสะกดก็จะต้องคล้องจองแบบมีตัวสะกดมาตราเดียวกันด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำว่าขาว คล้องจองกับคำว่า กาว หาว วาว ยาว เห็นไหมคะ ใช้เสียงสระและมาตราตัวสะกดมาตราเดียวกันนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าเรียนนะคะ เป็นเสียงสระเอียนอหนูสะกดค่ะ เป็นเสียงสระเอียนอหนูสะกดเรียนคล้องจองกับคำว่า เขียน เทียน เสียน เสียนพระนะคะ ต่อไปมาดูคำว่าแสงค่ะ คำว่าแสงคือเสียงสระแอมีงองูสะกด แสงคล้องจองกับแดง แตง แมลง แกงนะคะ ต่อไปคำว่านมค่ะ นมเป็นเสียงสระโอมีมอม้าสะกดนะคะ จะต้องใช้เสียงสระโอมอม้าสะกดเหมือนกัน นม คล้องจองกับอม ขม ผม จม ห่มนะคะ และสุดท้ายค่ะ คำตัวอย่างคือคำว่าเก็บ ก็เอะบอ เก็บ เป็นเสียงสระเอะแม่กบนะคะ เอ มีคำว่าอะไร เช่น เจ็บ เล็บ เก็บ เห็บ เย็บ นะคะ นี่คือตัวอย่างคำที่มีเสียงคล้องจองกับคำที่กำหนดให้ เอาล่ะ มาถึงเวลาที่เด็กๆจะต้องทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ให้เด็กๆลอกโจทย์นี้ลงไปในสมุดเล่มรวมมิตร โดยเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเขียนคำสั่ง จงเขียนคำที่มีเสียงคล้องจองกับคำที่กำหนดให้อย่างละสามคำอ่ะมีอยู่ห้าข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง คำที่กำหนดให้คือคำว่าพุง เป็นเสียงสระอุมีงองูสะกด เอ คำว่าพุง คล้องจองกับคำว่าอะไรบ้างคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เยี่ยมมากค่ะ เช่นคำว่าลุง คำว่าถุง คำว่าพุ่งก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ คำที่กำหนดให้คือคำว่าเขียนนะคะ หาคำที่คล้องจองกับเสียงคำว่าเขียน สามคำค่ะ คำที่สามรัก คำที่สี่เค็ม และคำสุดท้ายคำว่านวดนะคะ เด็กๆคิดคำตรวจสอบนะคะว่าต้องเป็นเสียงสระและมาตราตัวสะกดเดียวกัน จึงจะเรียกว่าเป็นคำคล้องจองนะคะ เอาละค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดลงในสมุดเล่มรวมมิตร แล้วระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูนิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ